สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดี สวัสดีทุกท่านเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกคน มาเบิ่งประเด็นรีดผ้าพี่น้อง รีดผ้าบ่ายๆมาบ่เฮ็ดหยังหรอกรีดผ้า รีดผ้า รีดผ้า เด้อมารีดผ้านำกันพี่น้อง มารีดผ้า มารีดผ้า รีดผ้า อากาศร้อนมื้อนี้ร้อนคักพี่น้อง ฝนก็บ่ตก อากาศร้อนพี่น้อง บ่ายมาก็ยังแดดอยู่ร้อนร้อนพี่น้องกรุงเทพมหานคร อากาศร้อนวันนี้ไม่มีฝน ฝนไม่ตก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ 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 วันนี้วันอังคาร สวัสดีค่ะพี่น้อง ทำงานรีดผ้างานบ้านค่ะ เสียงการฮ้องก้าก้าอยู่พี่น้อง มื้อวานนี้ มื้อวานรึมื้อก่อนน้อได้ยินเสียงนกกาเว้าร้องอยู่กาเว้ากาเว้าอยู่โดนแล้วบ่ได้ยินเสียงนกกาเว้า มาเพิ่งได้ยินมา มื้อ มื้อนี้ได้ยินเสียงอีกา คัน คันกามานกกาเว้าบ่ค่อยร้อง นกกาเว้า คันมื้อใดนกกาบ่มาจั่งค่อยกาเว้าค่อยมา มันมีตำนานมาสมัยแต่ก่อน กาก็เลยชังนกกาเว้า ชังนกกาเว้าพี่น้องเอ้ย กา กา กาเว้า ก็เลยบ่ถูกกันกับอีกา กาเอ๋ยกาเว้า ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก ว่าลูกอยู่ในอกคอน คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน เจ้ายังอ่อนท้อแท้ ท้อแท้